สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินค่ะภูมิใจนำเสนอนะคะเป็นบ้าน Luxury Pool Villa ค่ะซึ่งวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่บ้านนะคะในโครงการค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะเราอยู่กันที่โซนตำบลหินเหล็กไฟนะคะอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบค่ะเราจะเข้าเมืองนะคะประมาณ15นาทีนะคะแล้วก็ใกล้กับถนนบายพาสที่เราจะเดินทางไปกรุงเทพหรือว่าลงใต้ด้วยค่ะซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเขาเป็นบ้านนะคะที่มีส่วนกลางค่ะมีคลับเฮาส์นะคะมีโซนคาเฟ่นะคะแล้วก็มีรปภ.ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะเป็นบ้านนะคะที่ เขามีถนนในโครงการเนี่ยกว้าง 12 เมตรทั้งในซอยหลักแล้วก็ซอยย่อยเลยค่ะเดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมนะคะบริเวณตรงนี้ค่ะรั้วของเขานะคะเขาก็จะเป็นรั้วปูนนะคะแซมกับเป็นอลูมิเนียมค่ะซึ่งด้านนู้นนะคะจะเป็นประตูทางเข้าสำหรับคนเดินเข้านะคะด้านหน้าบ้านตรงนี้เขาก็จะลงสนาม ด้านหน้าบ้านตรงนี้ค่ะเขาก็จะลงต้นไม้ประดับให้ด้วยค่ะ สายไฟฟ้าของโครงการนะคะเขาลงแบบใต้ดินทั้งหมดเลยค่ะทำให้เรามองเห็นทัศนียภาพเนี่ยสวยเลยค่ะไม่มีสายไฟมาบังสายตาเลยนะคะ ด้านนี้ค่ะจะเป็นทางเข้าบ้านนะคะซึ่งบ้าน Type B เนี่ยเขาจะเป็นแบบบ้าน3ห้องนอน4ห้องน้ำนะคะประตูทางเข้าเนี่ยก็จะเป็นประตูอลูมิเนียมลายไม้ค่ะซึ่งมี ระบบอัตโนมัติไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะซึ่งเขาปูกระเบื้องไว้ให้นะคะพร้อมกับมีหลังคาคลุมไว้ให้ค่ะโซนข้างๆที่จอดรถเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นห้องเก็บของนะคะซึ่งเก็บอุปกรณ์เก็บไม้กวาดค่ะรวมถึงเก็บเป็นหม้อต้มนะคะสำหรับน้ำร้อนน้ำเย็นของบ้านค่ะ เปิ้ลชอบนะคะแปลนบ้านนี้เขามีสวนนะคะทั้งสนามหญ้าสวนนะคะทั้งบริเวณหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านเลยค่ะ ด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะเขาก็ลงเป็นไม้ประธานให้นะคะมีต้นลีลาวดีนะคะที่โตแล้วค่ะ ทรงเขาสวยมากเลยนะคะตรงนี้เขาก็จะปูสนามหญ้าไว้ให้ค่ะ ซึ่งด้านนี้ค่ะจะเป็นประตูสำหรับเวลามีแขกไปใครมานะคะสามารถเข้าประตูด้านนี้ได้ค่ะส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะเดี๋ยวเปิ้ลพาไปเข้าประตูที่เราจอดรถแล้วก็ขึ้นตัวบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพามาชมทางเข้าบ้านนะคะทางตรงเราจอดรถด้านนี้ค่ะแล้วก็สามารถเข้าประตูนี้ได้เลยค่ะซึ่งประตูบ้านของเขานะคะจะเป็นประตูอลูมิเนียมนะคะเป็นสีเทาค่ะ เข้ากับธีมของตัวบ้านเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเมื่อเข้ามานะคะโซนนี้ค่ะจะเป็นโซน เป็น open plan นะคะเป็นโถงซึ่งเขาจะมีเป็น3ฟังก์ชันค่ะจะเป็นโซนครัวนะคะโซนรับประทานอาหารแล้วก็โซนนั่งเล่นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโซนครัวกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งเขาให้ครัว built-in แบบใหญ่อลังการมากเลยค่ะ เป็นทรง L นะคะ พร้อมกับมีเคาน์เตอร์ island นะคะ ด้านล่างก็สามารถเก็บของเก็บอุปกรณ์ค่ะ โซนครัวเนี่ยเขาให้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครบเลยนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะ เขาขายเป็นบ้าน fully furnished เลยนะคะ มีอุปกรณ์ให้ครบค่ะ ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยแบรนด์ Hafele ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นค่ะ ไมโครเวฟเตาอบนะคะเตาไฟฟ้าก็ให้ถึง 4 หัวค่ะ พร้อมกับฮูดดูดควัน ด้านบนก็สามารถเก็บของได้นะคะ เก็บได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นซิงค์สำหรับล้างจานนะคะ ซึ่งเขามีหน้าต่างระบายกลิ่นด้านนี้ด้วยนะคะ เป็นหน้าต่างตรงนี้เราก็มองเห็นวิวด้านนอกค่ะ เวลาเราทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ถัดมาโซนนี้จะเป็นโซนวางโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งเขาให้แบบ 6 ที่นั่งเอาไว้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะบ้านหลังนี้นะคะเขาให้ช่องแสงเยอะมากๆเลยค่ะทำให้บ้านนะคะสว่างนะคะไม่มืดเลยค่ะ ประตูด้านนี้นะคะที่เชื่อมต่อจากบริเวณโถง terrace นะคะ มายังสระว่ายน้ำตรงนี้เขาเปิดได้กว้างๆ3บานเลย ซึ่ง terrace ตรงนี้นะคะกว้างเลยค่ะ ตรงนี้นะคะวางเตียง sunbed 2เตียงนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือๆเลยนะคะเขามีหลังคาคลุมไว้ให้แล้วค่ะ เราสามารถนั่งเล่นนะคะ บริเวณนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็สระว่ายน้ำของเขานะคะเขาให้สระว่ายน้ำ 3.5 คูณ 10 เมตรนะคะ ว่ายกันได้อย่างสบายๆ กว้างๆเลยค่ะ เป็นระบบ เป็นแบบ overflow นะคะ สระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ พื้นที่ตรงข้างหลังบ้านนะคะ ตรงสระว่ายน้ำตรงนี้เขาก็จะจัดสวนไว้ให้นะคะ ทำให้เรามีพื้นที่สีเขียวเยอะมากเลยค่ะ เป็นบ้านสำหรับการพักผ่อนจริงๆเลยนะคะ ส่วนโซนนี้ค่ะจะเป็นโซนบริเวณอาบน้ำ outdoor ด้านนอกนะคะ ซึ่งเขาก็จะให้เป็นตัว shower เนี่ยเป็นสีดำนะคะ เข้ากับธีมของตัวบ้านเลยค่ะ ส่วน ด้านนี้นะคะก็จะเป็น ห้องปั๊มนะคะสำหรับสระว่ายน้ำค่ะ โซน terrace นะคะ ฝั่งนี้เขาก็จะมีโซฟาเป็นโซฟา outdoor ค่ะ เราสามารถสังสรรค์หรือว่านั่งเล่นพักผ่อนนะคะ บริเวณด้านนอกของตัวบ้านได้เลยนะคะ มีพัดลมเพดานให้ถึง2ตัวเลยค่ะ ผนังด้านนี้นะคะ เขาก็จะทำเป็น texture นะคะ สวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณด้านในกันต่อเลยค่ะ โซนนี้นะคะ เขาก็แบ่งฟังก์ชันเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ เป็นโซน living area ค่ะ ซึ่งเขาให้โซฟาขนาดใหญ่เลยนะคะ นั่งได้ถึง 4-5 ที่นั่งเลยค่ะ มีโต๊ะกลางไว้ให้นะคะ แล้วก็ตรงโซนทีวีเนี่ยค่ะ เขา built-in ชั้นวางทีวีไว้ให้นะคะ ซึ่งเขา built-in ให้จนถึงฝ้าเพดานเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะที่เปิ้ลบอกว่าเป็นประตูนะคะที่เวลาแขกไปใครมาก็สามารถเข้าจากประตูนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมบริเวณห้องนอนกันนะคะ ซึ่งห้องนอนห้องแรกนะคะที่เปิ้ลพามาชมเนี่ยจะเป็นห้องนอนสำหรับแขกนะคะหรือว่าสำหรับเด็กๆก็ได้นะคะซึ่งอยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะคะเป็นห้องกว้างๆเลยค่ะจริงๆโครงการเขามี built-in เตียงไว้ให้นะคะแต่ว่ายังไม่มาค่ะวันที่เปิ้ลมาถ่ายทำชอบตรงที่ว่าเขามีช่องแสงให้เยอะนะคะเป็นด้านนี้ค่ะเป็นประตูนะคะ เราสามารถชมวิวรับลมธรรมชาติได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะเราสามารถวางชั้นวางทีวีได้เลยนะคะ สำหรับห้องทุกห้องนะคะเขามีห้องน้ำส่วนตัวทุกห้องเลยค่ะในห้องนอนเขาก็จะมีเป็นพัดลมเพดานให้มีแอร์ติดให้นะคะ built-in ตู้เสื้อผ้าก็ built-in ให้จนถึงฝ้าเพดานเลยค่ะสามารถเก็บของได้เยอะเลยนะคะ ห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะซึ่งประตูห้องน้ำกับประตูห้องนอนเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมลายไม้นะคะ สำหรับห้องน้ำนะคะก็ไม่ได้เล็กเลยนะคะห้องน้ำเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างพอดีพอดีเลยค่ะมีอ่างสำหรับล้างหน้าเขาให้เป็นแบรนด์ American Standard นะคะรวมถึงกระจกตรงนี้สามารถเปิดไฟได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็น โถสุขภัณฑ์นะคะถัดมาค่ะก็จะเป็นโซน shower ค่ะซึ่งเขามีกระจก temper กั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อห้องนอนที่2กันนะคะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะ กว้างขวางเช่นเดียวกันเลยค่ะดูห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็ให้เป็นไซส์มาตรฐานเหมือนกับห้องน้ำในห้องนอนเมื่อสักครู่นี้นะคะอันนี้เขายังไม่ได้ติดกระจกนะคะจริงๆจะมีกระจกส่องสว่างให้ด้วยค่ะ ห้องนอนนี้นะคะกว้างเลยค่ะวางเตียงขนาด king size ได้อย่างสบายเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่ห้อง master bedroom ด้วยนะคะแต่ว่ากว้างขวางใช้งานได้จริงนะคะตรงปลายเตียงเนี่ยก็ยังมีระยะนะคะซึ่งเราสามารถ built-in เป็นชั้นวางทีวีได้เลยค่ะ แล้วก็ห้องนอนนี้ก็จะมีประตูที่เราสามารถเชื่อมต่อไปยังบริเวณสวนบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ แล้วเขาก็มี built-in เป็นตู้เสื้อผ้านะคะรวมถึงเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะหรือว่าเด็กๆจะทำการบ้านตรงนี้ก็ได้ค่ะมีกระจกส่องสว่างให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนอีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งจะเป็นไฮไลท์เลยค่ะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ห้อง Master Bedroom กว้างเลยนะคะด้านนี้นะคะเขา built in เป็น walk in closet นะคะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เป็นทรง L แบบนี้เลยค่ะซึ่งเราสามารถวางเสื้อผ้านะคะ วางกระเป๋าเดินทางอุปกรณ์ได้เยอะเลยค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะเขาจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะซึ่งเขามีช่องแสงให้ตรงนี้นะคะเวลาเราแต่งหน้านะคะตรงนี้ดูกระจกเนี่ยสว่างเลยค่ะให้กระจกบานใหญ่เลยนะคะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันค่ะจะเป็นห้องน้ำนะคะซึ่งเขามีประตูห้องน้ำเป็นแบบบานสไลด์นะคะอันนี้เป็นบานไม้เลยค่ะเป็นอลูมิเนียมลายไม้เลยค่ะ ห้องน้ำกว้างเลยนะคะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นอ่างสำหรับล้างหน้านะคะ เป็นแบบ His and Her ค่ะ ด้านบน top ตรงนี้วางของวางอุปกรณ์นะคะ ให้กระจกบานใหญ่เลยนะคะส่องสะใจมากๆเลยค่ะ โซนนี้ค่ะก็จะเป็นอ่างสำหรับอาบน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้เขามีเป็นช่องแสงขนาดใหญ่เลยนะคะ เราสามารถมองเห็นวิวด้านนอกนะคะ เป็นวิวสวน แล้วก็ตรงนี้เป็นโซน shower ค่ะสำหรับอาบน้ำ โถสุขภัณฑ์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เขามีกั้นโซนเปียกโซนแห้งด้วยกระจก temper ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นโซนพักผ่อนค่ะ ซึ่งจะเป็นโซนสำหรับวางเตียงนอนนะคะ มีพื้นที่กว้างเลยค่ะ ตรงนี้นะคะข้างเตียงนะคะกว้างเลยนะคะ แล้วเขาก็จะ built-in ผนังไว้ให้ด้วยนะคะ เตียงตรงนี้วางเตียงขนาด king size ได้อย่างสบายเลยค่ะ เหลือๆพื้นที่เลยนะคะ ปลายเตียงก็ยังมีระยะเหลือเยอะเลยค่ะ ด้านนี้เขาก็จะ built-in เป็นชั้นวางทีวีไว้ให้นะคะ วางเราสามารถใส่ของด้านนี้ได้ด้วยนะคะ เตรียมปลั๊กไฟไว้ให้พร้อมเลยค่ะ แล้วก็ห้อง Master Bedroom นะคะ เขาก็จะมีประตูนะคะที่เราสามารถเชื่อมต่อไปยังบริเวณสระว่ายน้ำได้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ตรงสุดโถงทางเดินด้านนี้จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ เป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะคะ ซึ่งจะเป็น powder room ค่ะ จะมีเป็นอ่างสำหรับล้างหน้าล้างมือนะคะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์ไว้ให้สำหรับแขกที่มาเที่ยวบ้านเราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งในโครงการเขามีบ้านเป็นแบบ Type A Type B Type C นะคะ เราอยู่กันที่ Type B ค่ะ เป็นแบบ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ หลังนี้ค่ะเขาก็จะมีพื้นที่ประมาณ 140 กว่าตารางวานะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 298 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็ทำเลของเขานะคะ ใกล้กับตัวเมืองหัวหินนะคะ หรือว่าไปชายหาดทะเลนะคะ ประมาณ 15 นาทีเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ทีมงานฝ่ายขาย ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เปิ้ลแล้วก็ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่กับบ้านสวยๆนะคะ ในทำเลหัวหินปราณบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้เปิ้ลต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ